ไม่ได้อะไรเลย
สถานการณ์วัวหนองนาไฮวันนี้
มีแต่หากล้วยต้วย
เอาทำไม
เอาอย่างมา
นี่เด้ นี่ซ่อนเขาอยู่นี่
นี่คือส้มหัวอะไรเดี๋ยวมือนัดนี่
งัวหลายคัก
ไปตลาดเด้
ครับพ่อสวัสดีครับ
ถามราคาดูล่ะ
เดี๋ยวดูจอย
ซุมนั้นขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถถึงบ้านเอาลงน่าจะได้กันแล้วเด่นเนาะ
ได้ยังมา ได้ถูกฟังเลย บ่มีของหาของบ่ได้
มันจักปีเลย
นี่จ้า
นี่ท้องแล้วบ่ครับ
ไม่ห้างมาที่นี่
ท้อง7 เดือนติ อ๋อ
บ่แม่นบ่แม่น ครับครับรออีกคนนึง ที่ว่าคือต้นน่ะ เอาล่ะเป็นเด็กรถที่ว่าไปอันนั้น หนูกัดตายบ่ไม่ยังไงบ่
ควายตลาดหนองนาไฮ บ่หลาย
เอาจังสีเด้อ
มีงัวที่แก่ไหม มีอยู่เงินซื้อ